อ้าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเออสวัสดีครับผมมื้อนี้พ่อกับเบาตั้มหล่วยหล่ายเนาะมื้อนี้มาหาเฮ็ดเนื้อย่างเนื้อเนื้อเนื้อนะครับ เฮ็ดอ่อมเนื้อจุลาบนะครับผม มื้อนี้วันสงกรานต์เนาะครับเนาะบ่ได้ออกไปไส พากันเฮ็ดกับข้าวกินเนาะครับผม ก็สิเฮ็ดอ่อมเนาะครับอ่อม อ่อมก็โอ้โหผักเนาะ ผัก ก็ ผักก็หลาย เออ ก่อนอื่นก็สิออเดิร์ฟก่อนเด้อ เฮ็ดออเดิร์ฟนี่ครับ ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟคือ จุอ่าบักพริกครับผม โอ้พริก พริกเนาะ เอาพริกจักช้อนหนึ่ง เออ เอาไป เอาพริกช้อนหนึ่งแล้วก็ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่วหอมบ่ อืม คั่ว เอาบีไว้เนี่ย บีเนาะบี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  บี บีใส่ไปเลยครับผม บีแล้วก็เพียเนาะ เพียนั้นบ่ได้ต้ม เพียบ่ทันได้ต้ม เออ ก็สิบีนบีปลอมนำเนาะใส่บีปลอม จักหน่อย มักผม ปลอมโหหอม เอาละผงชูรส อ่า มาทางนี้เราสิเฮ็ดอ่อมเนาะอ่อม อ่อมอ่อม อ่อมเนื้อ อาจสิใส่น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลา ใส่ผักเนาะ ผักหอม เนาะผักหอมใบบักกูด นั่นนะนี่เด้อ เราเฮ็ดแบบสไตล์แบบ บ่ต้องเห็นแนวกินครับมื้อนี้เห็นคนเฮ็ดครับเพราะว่าคนเฮ็ดหน้าตาดี นี่ครับ เออ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ
ไฟไหม้หม้อข้าว
<laughs> ซีดเขานะครับผม อ่าซีดเขานะ ซีดเขา เดี๋ยวเดี๋ยว นี่บอกเขา เฮ็ดยังเลย หลัง นี่ครับ แก้วเนาะแก้ว เดี๋ยวซิมเบิ่ง อืม โอ้ยขมพอดีเลย อันนี้ก็สิเป็นตับเนาะ ตับเห็นบ่
ไปจ่ายเขา
ตับอันนี้ก็ เนื้อลาย แต่ว่าคือบ่ลายบุ
ไปจ่ายเขา
เขาบ่ทันขึ้น ตอนนี้เนี่ย ถ้าขึ้นอยู่เขา เป็นจั่งใดเนาะครับ ตั้งอยู่ทางนั้นครับ ได้เล่นสงกรานต์แหน่บ่ครับผม อยู่นี่ก็บ่ได้เล่นสงกรานต์เนาะ ก็ ก็เลยอยู่บ้าน ร้อนร้อนนะครับผม ไปซื้อเนื้อมาเนาะ โลหนึ่ง โลหนึ่งก็สามร้อยบาทเนาะ สามร้อยสิเฮ็ดลาบเนาะ เฮ็ดลาบ เฮ็ดจุ เฮ็ดอ่อม แล้วก็ เหลือนั้นก็สิแดดเดียวแหน่จักหน่อยครับผม ก็เฮ็ดซื้อเนื้อมาสามร้อยก็เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับผมเนาะ ก็ ชีวิตของ หนุ่มสาวบ้านนอกก็จั่งซี้แหละครับผม กินอาหารสิงโตนะครับ นี่คืออาหารสิงโตเนาะ กินเนื้อดิบดิบนี่ เป็นขี้กระตือกบ่ก็ ก็เป็นอยู่แหล้วครับ ขี้กระตือกคันดากอยู่ <laughs> คันดากเนาะ บ่แพงครับเนื้อสามร้อยบ่แพงเลยครับ ถือว่าอาหารหรูนะครับผมสำหรับ อีสานบ้านเราเนี่ยอาหารแบบแพงนะ ถือว่าแพงเติบนะครับผมเนาะ สามร้อย ก็ เอาสุกแล้วเนาะครับผม เขาก็หุงร้อน นี่เราก็ ปกติเราต้องส่ายข้าวเนาะ แต่ว่าผมนั่นสไตล์แบบ อันนี้ สไตล์บ่ส่ายนะครับ แล้วแล้วครับผม นี่คือการนี่ครับ สองคนกินส่ำนี้ครับ อ่ะนี่ครับ ของเขาเนาะ อันนี้เฮาก็สิอ่อมเนาะอ่อมอ่อม เครื่องอ่อม ก็สิมีเนื้อเศษเนื้อเนาะแล้วก็ ใบบักหูดนี่ใบบักหูดแล้วก็ตำเครื่อง อืมตำเครื่องก็สิมีอั่น ข่าเอ้ยตะไคร้บักพริก หัวหอม นะครับผมเป็น เอ่อ อันนี้ละ ใส่น้ำบ่ ตอนนี้เข้ามาทำการสตาร์ทนะครับผมเนาะ สตาร์ทแก๊สเนาะเขาเอื่นสตาร์ท นี่ล่ะ สตาร์ทแก๊ส เดินแบบนี้ไป ต่อไปก็ จะไปคอยยิล้าง
เอาอันนั้นมาในจะเด็ดผัก
ฮะ
ผักเอาอันนั้นมา
เนี่ย
นั่นละ เด็ดผัก
ต่อไปผมก็สิ
ไม่เห็น
นะครับ ลาบนะครับผมลาบลาบกินสองคนเอาซ้ำนี่เนาะน้อยๆนี่ เพราะว่าเนื้อนี่ลาบแซ่บ แล้วเนื้อนี่ลาบ นี่บ่เขา อันนี้
อันนี้เดียว
นี่
สีแดง
นี่เนาะ ลาบ อ่านี่ครับ เราก็มาซอยลาบเนาะซอยลาบ ก่อนซอยไปเราก็ซิมไปเนาะนี่ ซิมเนาะโอ้ย อืม ผม ครับ ผมสิลาบแบบ มุนๆแหน่หน่อยนะครับผม เพราะว่า ยำบ่ค่อยได้ กินเนื้อนี่ก็ถ้าเนื้อสดก็ แซ่บอยู่เนาะครับเนาะ หลายๆคนมักเนื้อเนาะมักเนื้อมักจุ พอได้กินเนื้อกินจุก็คิดฮอดบ้านบ้านเราเนาะบ้าน บางคนไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะ กรุงไทยก็หากินยากแหน่จักหน่อยก็สิ ซื้อเฮ็ดเองก็คือสิหายากเนาะครับเนาะเนื้อวัว มีนำตลาดใหญ่แบบเขาแพ็กมาจั่งซี้ นี่ครับ ซอยไปเลย เฮ็ดเนื้อบ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับผมเฮ็ดหลายก็กินบ่หมดเนาะ พอดีพอดี เสร็จแล้วเราก็สิฟักเนาะฟัก เราเราอยู่เทิงตึกเราก็ ยกยกเขียงขึ้นจักหน่อย ใส่นี่เอานี่ มันสิมักฟักเนาะ หลายคนว่าเป็นหยัง คือเอาเงินมาซื้อเนื้อคือบ่ไปซื้ออย่างอื่นกับข้าวหลายอย่างเนาะ เอาตรงตรงนะครับผมบ่อยากกินแนวอื่นนะครับผมอยากกินลาบครับผมอยากกินเนื้อเนาะ อยากกินเนื้อ ถ้าได้กินเนื้อนี่ก็คือชีวิตจิตใจนะครับผมมันเป็นแบบ มันต้องกินนะ นี่ครับมันจะได้ประมาณนี้เนาะ นี่เอาเหยาะเดียวนี่ อันเราไปซื้อนำเขาก็ห้าสิบหกสิบบาทเนาะอันนี้เอาเหยาะเดียว ก็สิตับซอยตับใส่ อืม ซอยตับ อันนี้ก็ ซอยเข้าไป อืม นี่ครับ อ่างมาแล้ว อืม มันมาตับมึง
คนหมออะไร
ตับเนาะ อืมหวานทำไม น้ำเจ้าบ่ปิดไว้ป่ะ
ไม่ต้องซื้อ
จะเคิน เดี๋ยวเราก็ เอาเนื้อใส่เนาะ ใส่ เนื้อใส่แล้วเราก็ นี่ครับ เนื้อใส่แล้วเราก็ อืม เครื่องปรุง เครื่องปรุงเนาะ อันนี้ก็ เราสิลาบเนาะผม ลาบ เราสิ ใส่เกียร์จักหน่อย เกียร์ เกียร์หน่อยหนึ่ง อ่า เกียร์แล้วเราสิคั่นเนาะคั่นให้มันแข็ง เฮ้ยหน่อยบ่ อันนั้นก็สิไป อ่อมนะครับผมเนาะอ่อมวิธีการอ่อมก็บ้านบ้านเราล่ะครับ สงกรานต์สามปีมานี้บ่บ่ได้ม่วนนำเลยครับผม ติดโควิดเนาะ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อครับผม ติดแล้วมันยากนะครับผมเนาะยาก ยากการงานเจ้าของ นะ โอ้ อันใดเรามัก อันใดเรามัก อันใดเราชอบก็เฮ็ดไปโลดเด้อครับเด้อ บ่ต้องดราม่าเนาะ ชีวิตเราเกิดมาครั้งหนึ่งเราก็เฮ็ดมันลงไปเนาะ อยากกินหยังก็กิน อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด มักแซ่บก็ใส่ ใส่หลาย อืม อยากสิกินแนวใดก็หากินนะครับผม ใช้ชีวิตให้มันคุ้มเนาะ อืม ก็แช่เพี้ยไว้เนาะ ผม ผมบ่ได้ต้มเพี้ยเนาะมื้อนี้ ว่าผมสิลองแบบ อันนี้ดู อันนี้ก็ อันของกินเล่นนะครับผม อืม ครับ บ่กินคำใหญ่ครับ ผมเป็นคนบ่กินคำใหญ่ กินคำน้อยน้อย พอเราหมักอันนี้ได้แล้ว เราก็ อ่า พอแข็งจักหน่อยเราก็ปรุงนะครับผม บักพริกครับผม บักพริกผง พริกผงช้อนหนึ่งเนาะ
ใส่หลายเผ็ด ใส่นิดเดียว
เอาใส่ครึ่งช้อน มีคนกินนำบ่ได้เนาะ น้อยหนึ่ง ปกติสิใส่ช้อน ข้าวคั่ว คั่วก็ประมาณ ช้อนหนึ่ง ก็ผงชูรส เพราะว่าใส่หลายแซ่บหลาย บ่เชื่อนะครับ ใส่หลายมันบ่ มันบ่แซ่บหลายดอก มัน มันหวาน กับบี บีนะครับผม บี บีผสมแหน่จักหน่อยเนาะ มักขมก็ใส่หลายหลาย บีก็ใส่บีปลอมนำแหล้ว ของ มักแนวมักขมเนาะ ใส่แล้วก็คนครับ ถามว่าบ่ใส่น้ำปลาบ่ เราก็บาง ผมบ่ค่อยมักเค็มเนาะ บ่ค่อยมักกินเค็ม แต่ก็ใส่อยู่ใส่ให้มันรสชาติหอม อืม อืม แซ่บ บ่เผ็ดบ่ใส่เยอะอีกนิดนึง ขอพริกอีกหน่อยหนึ่ง ข้าวคั่วเนี่ย พี่น้องต้องรู้ว่าข้าวคั่วเนี่ย สิแซ่บบ่แซ่บอยู่นำข้าวคั่วเด้อครับ การที่สิเฮ็ดลาบเนาะ ข้าวคั่วนี่สำคัญอันดับหนึ่งเด้อครับผม คั่วสุกบ่ข้าวคั่วนั่น คั่วแบบ ข้าวคั่วต้องมาตรฐานนะครับผม การเฮ็ดลาบนี่สำคัญที่ข้าวคั่วเลย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการ เฮ็ดลาบเนาะ ข้าวคั่วบ่แซ่บบ่หอมนี่ก็ ส่ำดึกถิ้มเข้าป่านะครับผม ส่ำดึกถิ้มเข้าป่าเลย ข้าวคั่วบักพริกจั่งซี้ อันนี้ก็แล้วแล้วครับ อีกเมนูหนึ่งก็อ่อมเนาะ อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ มีจุ มีอ่อมเนื้อเนาะ มีลาบ อันนี้ก็ ใบมะกรูด ใบ มะกรูดโอ้ย นี่ก็สิมีผักเนาะ ผัก ผักกะหอม หอม ผักหอมปี เอ่อ ผักสะระแหน่นี่ อันนี้ก็อ่อมเนาะ อ่อม นี่อ่อม อ่อม อ่อมเนื้อเราเนาะ มันจะมันๆเนาะ อ่อมเนื้อถ้าเอาเศษเนื้อมาเฮ็ดมันจะมันๆ อืม อืม อ่อมหอม ใส่ เอาเอาหอมมันหน่อยไว้นะ แล้วก็ หอมนี่ครับ หอมหัวเนาะ
ว่าโทรศัพท์เขาล่ะ
หอม ชาร์จแบตอยู่นี่
อยู่ไส
มีหอมหัวนะครับใส่หอมหัว มันจั่งหอม หอมหัว หอมหัวก็ปลูกเอาเองเนาะอันนี้
วันนี้ไปซื้อทุเรียน
เออ หอมหัว
นี่ล่ะ อุบลเลยนี่แม่ง
เออ อยู่ไส
แยกวนารมณ์
ก็สิไปซื้อทุเรียนต่อนะครับ <laughs> ไปว่าอยากทุเรียนเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับเลือด เลือดเนาะ
แค่ใส่ร้ายนิดเดียว
เลือดนี่เอาพอแดงๆนะครับผมเนาะ
อ๋อ อ๋อ
กันเทอยู่พอ เออ นี่ครับ อันนี้ขาดบ่ได้หม้อคนลาบเนาะมันเป็นเป็นแบบว่าโอ้มันกินเนาะเวลาคนลาบจั่งซี้เนาะ จั่งซี้ นะจิบ โอ้ย ได้ เอาถ้วยมา ขาดหยัง ฮะ ขาดน้ำปลาเอาน้ำปลามาด้วย น้ำปลาข้างหน่อย หอม ลางเที่ยก็บ่แซ่บลางเที่ยก็แซ่บเนาะ อืมหอมแล้ว นี่ก็กินเลยเด้บัดนี้
สองใส่
นะ
ผักมา
กินเลยครับผม นี่ครับ มีอ่อมเนาะ มีอ่อม นี่ครับ อาหารสิงโตครับ <laughs> ยัด นี่ครับเอายัดเลยเดี๋ยวยัดเบิ้ง อืม เอาลาบด้วยมัน มันนี่ลาบด้วยมัน ครับ ยัด อืม ตอนนี้ออม ออมมันนะ นี่ออม อ้าวแซ่บครับผม ยัดผักกันหน่อยครับ อืม ครับอีกอันนึงครับคำนึงครับ สำหรับวันนี้ คำสุดท้ายครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ